ตัวแทนใหม่นะคะที่เข้ามาให้ก๊อปข้อมูลไปโพสต์ขายคือเข้าที่หน้าจอด้านนี้นะคะ แล้วดูด้านบนนะคะ จะมีขีดสามขีดนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันจะเข้ามาหน้าต่อไป ข้อมูลนะคะในการโพสต์ขายจะมีข้อความและรูปภาพนะคะ อยู่ที่โน้ตนะคะ หัวข้อนี้ค่ะ กดไปเลยนะคะ โน้ตด้านบนนี้ค่ะ กับอัลบั้ม ในโน้ตนี้จะเป็นข้อความและรูปภาพต่างๆนะคะ เช่นตัวนี้อ่ะพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บจะมีข้อความและรูปภาพ ซึ่งจะเข้าไปโพสต์ได้เลยนะคะ เรากดไปที่รูปวิธีการทำกดที่รูปนะคะ แล้วก็กดลูกศรด้านบน แล้วมันจะบันทึกลงเครื่องให้ กดกลับหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดเข้าไปที่ข้อความ ให้เอามือจิ้มค้างไปที่ข้อความ แล้วกดคำว่าคัดลอกนะคะ แค่นี้ค่ะ เราเข้าไปที่หน้า Facebook ของเราก็ไปโพสต์เลยค่ะ เข้า Facebook ปุ๊บ เลือกรูปภาพนะคะ แล้วกดจิ้มค้างที่ข้อความของ Facebook แล้วก็กดวางนะคะ ข้อมูลต่างๆก็จะมา เราใส่ช่องทางการขายของเราด้วยนะคะ ว่ามีเบอร์โทรและ ไอ ดี แล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ